สับไพ่นิดนึง คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ค่ะ การงานนะคะของคนที่เกิดวันอังคาร เขาบอกการงานนะคะ จะได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานเนี่ยเขาบอกอยู่ คุณจะได้รับงานนะคะ งานใหม่ด้วยเห็นไหม แต่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเขาไม่มากะเกณฑ์คุณ ให้งานเสร็จ ให้งานเสร็จแล้วก็ทำไป เก็บเล็กผสมน้อย เธอแต่งานงอกนะ แต่รู้สึกสบายใจค่ะ เพราะว่ามีผู้ช่วยเลยนะ ไม่ได้ทำงานคนเดียวค่ะ ไม่เหนื่อย งานเนี้ยอาจจะมีการเดินทางออกไปข้างนอกไหมมีค่ะ มีการนอกกรอบไหมมีค่ะ ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับ ความคิดนะคะ หรืออะไรก็ตามอ่ะ จะค่อนข้างที่จะอิสระมาก งานออกแบบอะไรนะคะ ค่อนข้างดีมาก เนี่ยเขาบอกในการงาน การเงินของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ดีนะเนี่ย การเงินนะ เขาบอกว่าอาจจะเกี่ยวกับงานด้วย พอได้ทำงานพิเศษ ได้ทำงานที่มัน พัฒนาขึ้นนะคะ เขาบอกการเงินจะดีขึ้นเอง การเงินจะดีขึ้นเองเลยค่ะ เห็นไหม การเงินจะดีขึ้นเลยนะคะ เนี่ย ขึ้นดีเยอะๆเลยค่ะ เนี่ย แลกกันค่ะ เมื่อทำงานหนักก็ได้เงินเยอะ เห็นไหม ขึ้นมาเลย เนี่ย แล้วมีเกณฑ์นะคะ เนี่ย มีเกณฑ์จะได้ทำงานอะไรที่แบบไม่เคยทำมาก่อน เนี่ย เห็นไหม การเงินนะคะ โทษทีนะคะ การเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะไปเที่ยวด้วย ต่างประเทศนะ มีสิทธินะ มีสิทธิ์ได้เก็บเงินไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ หรือได้ไปท่องเที่ยวอะค่ะ อืม ได้เก็บเงินไปเที่ยวนะ ดีจังเลยค่ะ ของคนที่เกิดวันอังคาร ความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ความรักนะ เขาบอกว่ารู้สึกว่าความรักดีขึ้นนะคะ คู่รักนะคะ มีการที่จะคุยกันมากขึ้น มีการที่จะท่องเที่ยวกัน หรือมีการที่จะสานสัมพันธ์โรแมนติกอยู่ โรแมนติกอยู่ แต่ก็รู้สึกว่าโรแมนติกประมาณต้นสัปดาห์นะคะ พอกลางสัปดาห์เอาแล้ว น่าจะทะเลาะกันเล็กน้อยนะคะ มีการแบบถกเถียงกันเล็กน้อยนะคะ ถกเถียงกันเรื่องอะไร เดี๋ยวดูใบที่สาม อ๋อ น่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ พอเมื่อกี้ใบแรกนะคะ บอกเก็บเงินเพื่อการท่องเที่ยว พอใบนี้บอกความรักอาจจะเถียงกันว่าจะไปที่ไหนดี อาจจะเกิดขึ้นนะ เออ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ความรักคือไม่ได้แย่นะคะ แค่อาจจะแค่ถกเถียงกันเรื่องของการจะไปไหน ไปเที่ยวที่ไหน การเลือกซื้อสิ่งของหรืออะไรอะค่ะ จะประมาณนี้ คู่ที่โสดนะคะ ความรักเขาบอกว่า ดี ผู้ที่โสดนะคะ อาจจะได้มีการไปเยี่ยมครอบครัวของคนรักเรา หรือคนที่แอบรักเรานะ จะมีการเปิดเผย เปิดเผย เปิดถึงความสัมพันธ์ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เขาเปิดเผยตัวละ อย่างเงี้ย ผู้ที่โสดก็อาจจะได้มีข่าวดีนะ เป็นแฟน เป็นอะไรค่ะ เร็วๆนี้ โชคลาภของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ อ่ะ โทษนะคะ สุขภาพ โทษที สุขภาพคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เขาบอกสุขภาพเนี่ย จะค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องของการนอนดึก เรื่องของการนอนดึกค่อนข้างมาก แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการเนี่ยค่ะ ความคิด ที่ว่า ช่วงนี้อาจจะปวดหัวได้ง่าย พอปวดหัวได้ง่ายเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องอะไรตามมาเลยค่ะ คือพอปวดหัวง่ายๆนอนดึกเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอื่นตามมาด้วย เพราะเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นป้ายแบบเนี้ย คืออาจจะมีโรคที่หาสาเหตุไม่เจออยู่ดีๆแบบ ปวดหัวขึ้นมาเองเลย อยู่ดีๆปวดท้องขึ้นมาเอง ให้ระวังโรคที่แบบเฉียบพลันเล็กน้อยนะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ อืม โชคลาภนะคะ ของคนที่เกิดวันอังคาร เขาบอกว่าโชคลาภเนี้ยต้องขอนะ ต้องขอพรนะคะ ถึงจะได้ เห็นไหม ขอพรนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านก็ได้ หรือสถานที่ที่เราไปนะคะ รู้สึกว่าอยากขอพร ขอโชค ขอลาภนะคะ ขอได้เลย เห็นไหมเนี่ย ก็อยู่ที่ปากเราค่ะ เขาบอกว่าโชคลาภที่อยู่ที่ปากของเรา สิ่งที่เราขอค่ะ เป็นสัจจะนิดนึง ขอแล้วได้แล้วก็ต้องไป ไปแก้บน หรือไปให้สิ่งนั้นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เห็นไหมได้ไหมได้ค่ะ โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะให้โชคให้ลาภคุณ อ่า โชคลาภนะคะ เลขของคนวันอังคารนะคะ เลขให้โชค หก หก ค่ะ หก หก ค่ะ นะ คนคนวันอังคารนะคะ เลขนำโชคนะคะ หก หก ค่ะ